เนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีเข้มเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าเซตนี้นำไปตัดชุดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย ไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดา หรือว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสก็สวยเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่คะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ส่งตรงจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่ในพื้นที่ไหนเราก็สามารถจัดส่งได้นะคะ คุณพี่จ๋าแฟดเอ็กเพรสแฟดเอ็กเพรสค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วย พื้นที่ห่างไกลไม่ต้องบวกเพิ่ม จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ต้องบวกเพิ่มเช่นเดียวกัน 990 บาท 990 บาท เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวยใช่ไหมสวยมากๆเลยเนาะหรือว่านะคะ คุณลูกค้าบอกว่าผ้านะคะที่เป็นนะคะสีพื้นตรงนี้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยค่ะ ใส่สบายค่ะคุณพี่คะเนื้อผ้าแบบนี้เลยนะคะ ใส่สบายเราก็ไม่ร้อนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะราคา 1 ชิ้นวันนี้ 490 บาทนะ สั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อได้ไหมได้ 490 บาท มีถุงผ้าแถมให้ แล้วก็มีริบบิ้นแถมให้ฟรีเหมือนเดิม คุณลูกค้าขาริบบิ้นไว้อาลัยตรงนี้นะคะ แถมให้ฟรีตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเฉพาะผ้าตัดเสื้อสีม่วงเปลือกมังคุดผืนนี้ 490 บาท 490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดสวยๆเซตนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไหมนะคะ ลายแพรวาสีม่วงเปลือกมังคุด แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย 0890416008 แต่ถ้าอยากดูอยากชมสีอื่นๆ คุณลูกค้าค่ะแอปพลิเคชัน LINE เท่านั้นที่ทางร้านของเราจะสามารถส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกเพิ่มเติมได้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมนะวันนี้เรามีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายแถมให้ฟรีอีก1ผืนแล้วก็ริบบิ้นไว้อาลัยแถมให้ฟรีอีก1อันด้วยจ่ายหน้าบ้านเลย 990 บาท ขอบพระคุณค่ะ